สนามของประจุเชิงเส้น ภาษาอังกฤษก็คือ the field of a line charge ซึ่งสองสมการที่เราเห็นนี้เป็นกฎของเกาส์โดยเขียนในรูปแบบ differential ก็คืออันบน แล้วก็เขียนในรูปแบบ integral ก็คืออันล่าง โดยที่โรนี้ก็คือความหนาแน่นของประจุ ส่วน Q ก็คือประจุ โอเค ซึ่งสนามของประจุเชิงเส้นเราจะหาได้อย่างไร เราก็สามารถใช้กฎของเกาส์แล้วก็ Gaussian surface มาช่วยได้ ก็ถ้ามีเส้นยาว L ใหญ่เนี้ยเราทำ Gaussian surface ครอบมันไว้ เราจะเห็นว่ามันก็ครอบเป็นทรงกระบอกแบบนี้ แล้วก็ยาวต่อไปเรื่อยๆเป็นยาว L เหมือนตามประจุเชิงเส้นที่ยาว L นี้ แล้วก็จากกฎของเกาส์ในรูปของ integral ก็จะเป็น integrate e vector e dot vector dA เท่ากับ q ส่วน epsilon 0 โดยที่ตอนนี้เราเปลี่ยน q เรารู้ว่า q เนี่ยมันคือ lambda L ก็คือความหนาแน่นของประจุเชิงเส้นเนี่ยคูณอยู่กับความยาว L มันก็จะได้ Q ซึ่งเราก็ใส่เปลี่ยน Q เป็น lambda L ก็จะได้เป็นสมการนี้ ต่อมาเราจะเห็นว่าเราสามารถดึง E ออกมาข้างนอกได้ แล้วก็ integrate dA เนี่ยมันก็คือเท่ากับ lambda L ส่วน epsilon 0 แต่ integrate dA เนี่ยมันได้2 pi rl เพราะว่าจากรูป Gaussian surface จะเห็นว่าเราต้องหาพื้นผิวที่มันปิด นั้นวงกลมเนี่ยมันคือ2 pi r แล้วเราก็คูณความยาว L ไปด้วยมันก็จะได้เป็น2 pi rl อันนี้ก็คือ Gaussian surface เราก็แทนค่าลงไปในสมการนั้น จากสมการก็จะได้ e 2 pi rl lambda L ส่วน epsilon 0 ซึ่ง L ตัด L ใหญ่ตัด L ใหญ่ นั้น2 pi r e เนี่ยเท่ากับ lambda ส่วน epsilon 0 นั้น e เนี่ยมันก็จะย้ายข้างมาก็จะเป็น lambda ส่วน2 pi r epsilon 0 ซึ่งเราเขียนใหม่ในรูปของเวกเตอร์ก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ e เท่ากับ lambda ส่วนด้วย2 pi r epsilon 0 แล้วก็มี unit vector r อยู่ด้วย ก็จะตอบประมาณนี้ จะเห็นว่าเราใช้ Gaussian surface มาช่วย แล้วก็ใช้กฎของเกาส์มา เราก็จะสามารถหาสนามไฟฟ้าของ สนามไฟฟ้าของประจุเชิงเส้นได้ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ